สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็มาพบกับช่องนะแคทเกมฟันแฟมิลี่นะคะ Family TV แล้ววันนี้ก็มาพบกับ
Double kill.
ก็คือเราลืมเปิดคลิปนั่นเองเพิ่งมารู้ตัววันนี้นะทุกคน เพราะวันนี้อะไรตอนนี้นะทุกคนเพิ่งมารู้ตัวตอนนี้ว่า
ขอบคุณนะ
Maybe we should try something else.
ลืม เปิดคลิป ก็เลยมาเปิดตอนนี้นะทุกคน ก็ขออภัยด้วยนะคะ ใช้ไอวอลดีกว่าซื้อไอวอลดีกว่า เอาปืน ว้า เราจะชนะไหมไปดูกันค่ะ เราไม่ได้เล่นกับใครนะแค่สุ่มเจอทีมเฉยๆ เล่นโหมดนี้เสร็จโหมดจัดโหมด4v4จัดอันดับพิเศษอะเดี๋ยวก็จะไปเล่น โหมด ทั่วไป หรือก็ โหมด ตายเลย
First blood.
แล้วสี่ชุดหน่อย
ขอบคุณนะ
อุ้ยเราต้องระวัง อุ้ย รอดแล้ว
ขอบคุณนะ Double kill.
ต้องระวัง
Double kill.
เอาตายอีกแล้วเบอร์สี่
ขอบคุณนะ
อ๋อยังไม่ได้ตายแค่ล้ม ยิงรอด คือไม่ได้ตั้งใจยิงหัวนะมันยิงเอง
ของอยู่นี่
แต่ยังไงก็อยากให้มันยิงหัวเอ้ยอยู่ดีๆได้ปืนของพวกฝั่งนู้นนะอุ้ยอัปเกรดหมดเลย เราฆ่าได้ไปกี่ตัวแล้ว2ไปกันต่อ มาดูกันว่าจะผ่านเกมนี้หรือเปล่า ถ้าไม่ผ่านก็อดเล่น โหมดจัดอันดับพิเศษที่แบบเป็นแรงใหญ่อะ แรงมันรีอะทุกคนเราอยากจะบอกนะว่าจริงๆอะเราขึ้นเกณฑ์เร็วแต่คือแรงมันรี กลายเป็นอยู่ไดมอนด์เลยอะเนี่ย
พบศัตรูแล้ว
ทำยังไงอะ เห็นศัตรูแล้วเห็นศัตรูแล้วเพื่อนบอกจุดเนี่ย นั่นเพื่อน
First blood.
อุ้ยฆ่าไปได้อีกแล้ว ระวังระวัง เดี๋ยวทำไมไอ้ว่ามันเต็มทางเลยอะ อีกตัวนึงมันอยู่นู้น
ขอบคุณนะ Double kill.
นี่แน่ แล้วมันโดนระเบิดเราด้วยไง ขนาดอันนี้มันแหลกนะเว้ยหน้าจอมันแหลกอะ
A little glue magic never hurt.
แต่ยังไงก็เล่นได้ อยู่ดี
Well, <laughs> most of the time.
หน้าจอมันอาจจะแหลกนิดหน่อยนะทุกคน เวลาเรายิงไอวอลมันหล่นลงมา แต่คือไอวอลเราเต็มแล้วเว้ย มาดูกันว่าเราจะชนะหรือเปล่าครั้งนี้ ขอให้ชนะเถอะจะได้ขึ้นแดงสักที ถ้าไม่ชนะก็ หัวใจมันเจ็บอะหัวใจมันจะขาดกับบทตาทั้งตัวลาย ให้เธอมา เจอ น่าเจอตรงนู้นแล้ว อ้ายแหลก เจอแล้วเจอแล้ว น่ะ
First blood. Double kill.
อุ้ยตายเลยอ่ะเพื่อนตายเลยอ่ะ โอ้ FC พี่วาน นี่แน่
Kill.
เย้ชนะแล้ว คือเดินแบบไก่มาก เย้ได้เป็นที่หนึ่งของอันดับ เนี่ยแรงมัน ลดอ่ะ
When it comes to glue,
มันไม่ได้ลดหรอกแต่มันรี
anything is.
ใช่ มีคนเชิญมาแล้ว โอเคทุกคนนะเดี๋ยวเราก็ขอตัวลาไปก่อนนะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย